แจกลายเซ็นไหม
ขอลายเซ็นด้วย
เออแล้วแจกป่ะ
จริงเหรอเราถ่ายรูปไหม
ถ่าย
น่ะ
เออก็ดีแล้วนี่
เซเว่นไหนอะ
ซื้อเสร็จปุ๊บ จะกล้าออกจากร้านแล้ว แบบเหมือนแบบเขาพูดแบบเย็บเย็บอ่ะเข้าใจไหมขอลายเซ็นอะไรอย่างเงี้ย
เออ
นึกออกไหมนึกออกไหม
เออ
เออ
เดี๋ยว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 
เออแบบหยอดหยอดอะหยอดหยอดเลยอะ
อ่ะ อ่ะ
ขอลายเซ็นได้ไหมคะนี้ล่ะ
น่าแจกลายเซ็นในเซเว่นเลย
แล้วล่ะ
เออจะออกแล้วจะออกแล้ว
ขอลายเซ็นได้ไหมคะ
ทีนี้ถ่ายรูปด้วยเลยใช่ไหม
แล้วเขาก็เอากระดาษมาให้เซ็น คิดคิดคิด เพื่อนบอกใครวะใครวะอะไรวะใครใครอ่ะไม่รู้จัก รู้จักคนเดียว แล้วก็บอกว่าอ๋อไบ F9 ถ่ายด้วยกัน แล้วมาทั้งร้านอ่ะโอ้ คนที่อยู่หลังร้านอ่ะ ก็เปิดประตูมาถ่ายรูปอ่ะ
เอ้าก็ดีแล้ว
ก็ดีแล้วนี่
อายอ่ะไม่รู้อ่ะ
อายทำไม
เซเว่นไหนแถวบ้าน
ดีว่ะ
จะไม่ไปแล้วเวลานี้
อ้าวคนก็ได้รู้จักเรา
เออดีออก
เขาแต่งให้หล่อๆไว้ก็จะได้
ได้บอกต่อ
ตีตลาดเซเว่นแล้วเนี่ย
ได้บอกต่อ
ดีเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ
นี่จะไปตีตลาดเซเว่น
อาย ทำตัวไม่ถูก
เขาก็ทำปกตินี่แหละธรรมชาติ
อันนี้ถ้าดังไปแย่เลยสิ
ยังจะอาย
ดังกว่านี้
จะได้มีคนตอบ
เราว่าต้องมาขอเยอะกว่านี้ทำตัวไม่ถูกอีกเหรอ
เออ
อายความอาย
มันต้องเตรียมตัวไว้
อายแน่นอน มาปีนึงนั่นแหละ
ปิดแล้ว
ดีคนไม่เยอะกลางคืน
ไปถึงกี่โมงอ่ะเมื่อวาน
อาย
เพราะโคโรนา โคโรนาไง
โคโรนาก็บิน
วันหลังซื้อแล้วปลาแต่งหน้านี่หลังไปซื้อเองเลยนะ
ไม่ไปแล้วเซเว่น
ห้าเหรอใคร
ฮะ
บิ๊กนะ
พี่กล้า
อะไรนะ
พี่กล้าโอ้พี่เขาว่าโอพี่ไม่ใช่พี่ชายพี่
หน้านี้แบบ
ไหนดีอะ
ไหนดีแต่แบบ
ได้รูปรอ
เหนื่อย
รอแล้วใช่ไหม โอเค เอาพี่เก๋สวัสดีครับ
รอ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 